เป็นเรื่องจริงของหนุ่มอเมริกัน ได้เงินชดเชย 15 ล้าน หลังชนะคดีฟ้องบริษัท เหตุจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้ เมื่อวันที่ 19 เมษายน ปีนี้เอง เว็บไซต์ BBC รายงานว่า มีคดีของชายอเมริกัน เขาชื่อว่าเควิน เบอร์ลิง เขาได้ยื่นฟ้องต่อศาลในเขตแคนตัน รัฐเคนตักกี้ โดยมีคู่กรณีเป็นบริษัท Gravity ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาทำงาน ในคำร้องอ้างว่าทางบริษัทจัดงานเลี้ยงเซอร์ไพรส์วันเกิดที่เขาไม่ต้องการ จนเป็นเหตุทำให้เขาเกิดความเครียด และวิตกกังวลหลายครั้ง เบอร์ลิงระบุว่าเขามีภาวะตื่นตระหนกหรือโรคแพนิค เขาเคยขอผู้จัดการว่าไม่ให้ฉลองวันเกิดในที่ทำงาน แบบที่ทำให้กับพนักงานคนอื่นตามปกติ เพราะอาจจะทำให้เขาเสียขวัญ และนึกย้อนไปถึงเหตุทรงจำในวัยเด็กที่ไม่สบายใจ ยังไงก็ตาม แม้ว่าเควินจะแจ้งกับผู้จัดการไปเช่นนั้น แต่ในวันที่ 8 สิงหาปี 2562 ทางบริษัทยังจัดงานเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แก่เขา ทำให้เขาตื่นเต้น จนต้องรีบออกไปจากงาน ต้องนั่งกินอาหารกลางวันภายในรถ หลังจากนั้นในวันถัดมามีประชุม เขาถูกเผชิญหน้ากับการวิพากษ์วิจารณ์โดยหาว่าขโมยความสุขของเพื่อนร่วมงาน และทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อย สถานการณ์ตึงเครียดในวันประชุม ส่งผลให้เบอร์ลิงเกิดเสียขวัญเป็นครั้งที่สอง โดยในวันที่สองหลังจากเกิดเหตุ ทางบริษัทได้ให้เขากลับบ้านไป จนกระทั่ง 11 สิงหา ทางบริษัทไล่เขาออก โดยอ้างเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน โดยเจ้านายของเขาระบุว่ากังวลว่าเขาจะโกรธและอาจกลายเป็นความรุนแรง ด้วยเหตุนี้เอง เบอร์ลิงจึงตัดสินใจดำเนินการฟ้องร้องทางบริษัท บริษัทเลือกปฏิบัติต่อเขาเนื่องจากทุพพลภาพ อีกทั้งยังแสดงออกอย่างไม่เป็นธรรมและไร้ความปราณี แม้ว่าจะมีการขอร้องไปก่อนหน้า จนกระทั่งเมื่อปลายเดือนมีนาที่ผ่านมา หลังจากการไต่สวนเป็นเวลา 2 วัน ผู้พิพากษาตัดสินให้เบอร์ลิงชนะคดีความ ได้รับค่าเสียหายค่าชดเชยเป็นจำนวน 450,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 15 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นค่าชดเชยสำหรับรายได้ที่สูญเสีย และค่าความทุกข์ทางอารมณ์ คำพิพากษาระบุว่า สำหรับความเจ็บปวดและความทุกข์ใจตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต ความปวดร้าวทางจิต ความอับอาย ความสูญเสียความภาคภูมิใจในตนเอง ขณะที่บริษัทปฏิเสธว่าไม่เคยมีการเลือกปฏิบัติใดๆ และไม่เคยได้รับแจ้งมาก่อนว่าพนักงานคนนี้มีปัญหาความวิตกกังวล จึงวางแผนที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อไป ก็เป็นคดีแปลกที่เพิ่งได้ยินเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ